Intro ยินดีต้อนรับกลับสู่ Thailand Auto Review วันนี้เรามีของเด็ดสุดเร้าใจมานำเสนอ สองพันยี่สิบหก Jeep Nukizer เจ็ดร้อยสิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดเราจะพาไปดูทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะความปลอดภัยจุดเด่นเฉพาะตัวราคาและปิดท้ายด้วยบทสรุปแบบจัดเต็ม เตรียมตัวให้พร้อมแล้วลุยกันเลย ขีดขีดขีด ภายนอก แค่แรกเห็นก็สะดุดตาแล้ว Nukizer เจ็ดร้อยสิบห้า ยังคง ดี เอ็น เอ อันเป็นเอกลักษณ์ของ Jeep กระจังหน้าเจ็ดช่องอันโดดเด่นบังโคลนเหลี่ยมมุมและโครงร่างที่ดูบึกบึนแต่เสริมความล้ำสมัยด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์โค้งรับกับกันชนหน้าทรงบึก เส้นสายตัวถังคมชัดซุ้มล้อขยายพร้อมล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วที่ให้ลุคพร้อมลุยราวหลังคาออกแบบให้แข็งแกร่งแต่ยังคงความลู่ลม ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบโอบตัวและกันชนหลังพร้อมตะขอเกี่ยวลาก เหมาะทั้งสำหรับการผจญภัยและใช้งานจริง จัดเต็มความมั่นใจทุกมุมมอง ขีดขีดขีด ภายใน เปิดประตูเข้ามาภายในของ Nukizer คือการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความทนทาน วัสดุนุ่มสัมผัสคุณภาพสูงกับการเดินตะเข็บตัดเย็บตัดสีให้ความรู้สึกพรีเมียม เสริมด้วยขอบตกแต่งโลหะเพิ่มบรรยากาศล้ำสมัย แผงคอนโซลออกแบบเน้นผู้ขับพร้อมหน้าจอดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วและจอกลางสัมผัส สิบสี่ นิ้วคมชัดใช้งานผ่านระบบ Uconnect ของ Jeep เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ลื่นไหลเบาะนั่ง support ดีเยี่ยมมีตัวเลือกหนังพร้อมระบบระบายอากาศทั้งเบาะหน้า เหมาะกับอากาศร้อนแบบไทยด้านหลังมีพื้นที่ศีรษะและขากว้างขวาง เบาะพับเรียบได้เพื่อขนของพื้นที่เก็บของจัดมาเยอะทั้งช่องข้างประตูกล่องกลางขนาดใหญ่และช่องลับหอลายจุดเสริมด้วยซันรูฟพาโนรามาและเครื่องเสียงพรีเมียมทำให้ห้องโดยสารนี้พร้อมทั้งเดินทางหรูและลุยได้จริง ขีดขีดขีด สมรรถนะ หัวใจของรถคันนี้มีให้เลือก สอง แบบ เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบแถวเรียงพร้อมระบบ Mild Hybrid ให้กำลังราว สี่ร้อย แรงม้า หรือระบบ plug in hybrid ที่มีกำลังรวมราว สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดทันใจตั้งแต่ออกตัว การขับบนถนนให้ความนุ่มนวลและมั่นคง แต่พร้อมลุยทางวิบากเต็มที่ระบบช่วงล่างถุงลมปรับระดับได้ด้วยปุ่มเดียว ยกสูงเพิ่มระยะความสูงใต้ท้องรถเมื่อลุย ลดต่ำเพื่อความมั่นคงเมื่อวิ่งไฮเวย์ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเป็นมาตรฐาน พร้อมเกียร์โอนกำลัง สอง จังหวะและ diff lock คอหน้าหลังรับประกันตรา Trail Rated ลุยน้ำลุยหินหรือไต่ทางชันได้สบายในเมืองรุ่นไฮบริดขับเงียบและประหยัดมาก ขีดขีดขีด ระบบความปลอดภัย Nukizer เจ็ดร้อยสิบห้า จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติระดับ สอง ทั้ง Cruise Control แบบปรับความเร็วตามรถหน้า ระบบช่วยประคองเลนและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน มีระบบเตือนจุดอับสายตาและเตือนรถตัดหลัง ช่วยได้มากในสภาพจราจรท้ายกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้จอดง่ายแม้ในที่แคบ มีเซ็นเซอร์หน้าหลังสำหรับจอดในพื้นที่คับแคบ เมื่อลุยทางชันก็มีระบบช่วยลงทางลาดชัน และควบคุมการทรงตัวป้องกันพลิกคว่ำ ถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงถุงลมตรงกลางเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้ทุกตำแหน่งนั่ง ขีดขีดขีด จุดเด่นเฉพาะตัว อะไรทำให้ Nukizer เจ็ดร้อยสิบห้า ไม่เหมือนใคร หนึ่ง สมรรถนะลุยทางวิบากเต็มขั้น แต่ขับสบายในชีวิตประจำวัน สอง รุ่น plug in hybrid ตอบโจทย์คนรักสิ่งแวดล้อม แต่ไม่ลดพลังขับ สาม ช่วงล่างถุงลมและปรับความสูงได้ทำให้ใช้ได้หลายสถานการณ์ สี่ ห้องโดยสารทนทานแต่หรูหราจะไปทริปหรือไปงานหรูได้ในคันเดียว ห้า ดี เอ็น เอ จี๊ปอันเป็นเอกลักษณ์ทั้งกระจังหน้า เจ็ด ช่องตรา Trail Rated และสปิริตแห่งการผจญภัยที่ไม่มีใครลอกเลียนได้ ขีดขีดขีด ราคา ราคาตั้งมาแบบคุ้มค่ารุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบ หก สูบเริ่มราว สามจุดเก้า ล้านบาทส่วนรุ่น Plug-in Hybrid อยู่ที่ราว สี่จุดห้า ล้านบาทรวมแพ็กเกจรับประกันและบริการช่วยเหลือฉุกเฉินสำหรับการลุย คิดจากวัสดุพรีเมียมเทคโนโลยีล้ำและสมรรถนะลุยจริงถือว่าคุ้มเมื่อเทียบกับคู่แข่งระดับเดียวกันในตลาด ขีดขีดขีด สรุป โดยรวม สองพันยี่สิบหก Jeep Nukizer เจ็ดร้อยสิบห้า คือรถที่พร้อมทั้งไต่เขาลุยป่าและวิ่งบนถนนเมืองใหญ่ได้อย่างมั่นใจ ด้วยดีไซน์โดดเด่นภายในหรูหราสมรรถนะทรงพลัง และประหยัดระบบความปลอดภัยครบและความอเนกประสงค์เหนือชั้นมันคือจี๊ปในยุคใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งสายลุยและคนรักความหรู